สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking
Ranking วันนี้ครับผมจัดอันดับกันอีกแล้ว
วันนี้จะเป็นจัดอันดับเรื่องอะไรฮะ
10 อันดับเพลงอุลตร้าแมนที่แบบว่าฮิตมากขวัญใจมหาชน
ติด คนไทยทั้งประเทศ
ครับผมหลายสิบแล้ว
หลายคลิปแล้วหลายคลิปแล้วคนไทยทั้งประเทศนะ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยเราจัดมา10อันดับเน้นๆ
เน้นๆเลย
คิดว่าทุกอันดับทุกคนต้องติดหูกันบ้างแหละ
ถ้าไม่ติดหูนี่คืออมขี้มาพ่นหน้าพวกเราได้เลยนะ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผมไปอันดับที่ 10 นะครับผม
อุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเองนะครับผม
เน็กซัส ครับผมขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัสโอ้โห
ได้ยินทุกตอนตอนจะแปลงร่างนะ
ตอนแปลงร่างได้ยินทุกตอนเลยนะครับผม
ครับผม ตัวอุลตร้าแมนเน็กซัสนี้ปรากฏตัวในปีพ.ศ. 2547 นั่นเอง
ครับผมและเพลงที่ติดหูด้วยเพลงของฮิมิยะจุนนะ
เพลงที่ดูผมว่า นะครับผม
てるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ。女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。これが正しいって言える勇気があればいい。
อันดับที่ 9 ครับผม
เมบิอุสนั่นเองนะครับผม
ครับผมมาในปี
มาในปี 2549 นะฮะ
โอ้โห
เพลงก็เพราะแล้วก็ติดหูอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับผม
ครับผมไปฟังเพลงกันดีกว่า อันดับที่ 8 ครับผม
ก็คืออุลตร้าแมนแม็กซ์นั่นเองนะครับ
มา นั่นเองนะครับผม
นะฮะปรากฏตัวฮะในปีพ.ศ. 2548
แล้วเพลงที่ติดหูมาก Max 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 เนี่ยโอ้โห
คือได้ยินแค่นี้ก็รู้แล้วแม็กซ์แน่นอน
อันดับที่ 7 ครับผม
อุลตร้าแมนไดนานั่นเองนะครับ
ครับผม
ปรากฏตัวในปี 2540 นะขึ้นมาแค่วงวงได้นะคือรู้เลย
รู้แน่นอนเลย
รู้แน่นอนก็มาถึงก็พูดชื่อไดนาเลยจะไม่รู้ได้ไง
ตามนั้น อันดับที่ 6 ครับผม
คืออุลตร้าแมนเลโอนั่นเองนะครับผมปรากฏตัวในปีพ.ศ.
เลโอ
2517 ถือว่าเก่าเลยทีเดียว
เก่ามาก
คือเปิดมาเลโอตอนแรกๆนี่คือเซเว่นนี่คือโดนหักขา เหมือนเป็นตัวประกอบ
<laughs> เดี๋ยวประกอบปูทางให้เด็กรุ่นใหม่มาบ้าง
นะฮะ นะครับผม
戦うウルトラマンレオレオウルトラレオ
อันดับที่ 5 ครับผมเป็นเพลงของอุลตร้าแมนอะไรกัน
ตัวนี้เป็นต้นกำเนิดอุลตร้าแมนเลย
อ่า
ก็คือเป็นเพลงของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผม
อ๋อครับผมมาในปี
มาในปี 2509 นะครับ
โอ้โหเก่ามาก
เก่ามากนะฮะแหม
อันดับที่ 4 ครับผม
อุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะครับโอ้โห
ที่ก็โอ้โหครับผม มาในปีอะไรครับ
มาในปีพ.ศ. 2539
โอ้โหครับผมเป็นเพลงที่ชอบมากเพราะมาก อันดับที่ 3 ครับผมเป็น
อุลตร้าแมนทาโร
ทาโร่
นั่นเองนะครับผม
ครับผม
แค่เริ่มต้นมาก็รู้แล้วทาโร่เนี่ยคือมันเอกลักษณ์มาในปี 2516 นั่นเองนะครับ
ครับผม
ที่จริงควรจะอยู่อันดับ 2 อันดับ 1ด้วยซ้ำไป
อู้อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยเพราะว่าอันดับ 2 อ่ะพูดง่าย
เฮ้ยอันดับ 2ยังไงมันก็ต้องพอกว่า
太郎が飛び立つ、太郎が戦う、太郎。
อันดับที่ 2 ครับผมเป็นเพลงของอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับผมโอ้บอกเลย
บอกเองเลยเนี่ยโอ้โหชอบมาก
เออ ปลื้ม
คือซื้อมาตั้งแต่ต้นยันจบเลยใช่ไหม
อย่างนั้นเลย
เพราะว่าเพลงก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเพลงมันเพราะจัดโหวตไหมเปิดโหวตไหมโหวตไหม
ได้เปิดโหวตแล้ว
ใครแพ้โดนลงโทษ
ได้หมดเสมอ
ครับผม
เพลงคอสมอสกับทาโร่ให้คิดว่าอันไหนเพราะเอากัน
อ่า
หักกันไปเลยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครั้งที่แล้วมันก็โดนไปไม่เข็ดนะคาบุโตะอ่ะ อันดับที่ 1นะครับผมโอ้โหเพลงนี้
ตัวนี้ ต้องยอมตัวนี้ต้องยอม
ต้องยอมคือมันสากลมากเพลงนี้มาก
สากลมากตัวนี้
อุลตร้าแมนอะไรกันครับผม
นะฮะอย่าใช้อุลตร้าแมนอันนี้เขาคือยอดมนุษย์อุลตร้าเซเว่นนะครับผม
ครับผม เซเว่น เซเว่นไอฮาเซเว่น
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
ครับปรากฏตัวครับในปี 2510 นั่นเอง
อ๋อครับผม
เพลงนี้ก็คือมัน ไอ้ seven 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 นี่คือโหติดหูเลย
อืม
ยกให้เลยอันดับหนึ่งนี่คือในดวงใจเลยด้วย
ครับผม
เราสองคนนี่หัวกันละอันนี้
หัวกันแล้ว ครับ ผมและเรามีอันดับพิเศษด้วยรอบนี้
นี่ครับผม
เป็นเพลงของอุลตร้าแมนอะไรกันครับผม
เป็นอุลตร้าแมนสัญชาติอเมริกันนะอันนี้
โอ้โห ข้ามชาติเลย
ข้ามชาติเลยอันนี้
อุลตร้าแมนอะไรกัน
อุลตร้าแมนพาวเวอร์นั่นเองนะฮะ
<laughs> นี่มันมีคนร้องอะเพลงนี้
มัน
เป็นดนตรีเฉยนะ
เป็นดนตรีเฉยพอฟังตื้อตื้ออะไรก็ไม่รู้ก็
แต่ว่าเรายังก็ติดหูนะเพลงนี้นะ
ดนตรี ติด หูมึงไง
<laughs> มันติดหูนะครับผมว่าดังนะเพลงนี้ดังนะดังยังไงครับคุณแจ๊คครับผม
จะไม่ดังได้ไงผมเปิดใส่ลำโพงแล้วเร่งเสียงให้สุด
<laughs> อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยเราไปดูฉากจบกันฉากจบนี้ประทับใจมากผมชอบฉากจบเขามากเลย
ครับ ครับ
ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ10อันดับเพลงอุลตร้าแมนที่บอกว่าฮิตมากขวัญใจมหาชน
คนไทยทั้งประเทศ
โอเค
ถูกใจทุกคนหรือเปล่า นะครับผมที่เราจัดมาแล้วอุตส่าห์แบบลำบากยากเข็ญในกว่าจะจัดมาได้
โอ้อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะ
โอเค
ถ้าเห็นขนาดนี้คุณก็ต้องคอมเมนต์ติชมเราด้วยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมเข้ากดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ครับผม แน่นอนครับผม
แล้วก็ติดตามพวกเราก็กด subscribe ได้
ครับผม
ลงคลิปทุกสัปดาห์คุณจะไม่พลาดความบันเทิงแน่นอนอย่างทุกสัปดาห์
แน่นอนครับผม
ติดตามข่าวสารและเพิ่มเติมไปที่อะไรครับคุณมอส
Facebook Fanpage 4 of Fun Studio นะครับผม
คุณจะไม่พลาดข่าวสารของพวกเรานะ
แน่นอนครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอเตรียมตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้
ครับผม ครับผม
เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปคลิปหน้าหรือคลิปอะไรก็แล้วแต่
แน่นอนครับ
วันนี้ก็ขอบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย